สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอนะครับพารามิเตอร์อีกหนึ่งชุดนะครับที่เรายังไม่เคยได้ศึกษา แต่เราเคยเห็นบ่อยนะครับ ในกรณีที่ผมใช้ใช้พวกมันระบุนะครับ ระบุถึงกลุ่มเป้าหมายหรือต้องการเปลี่ยนค่านะครับ ตัวพาราพารามิเตอร์นั้นก็คือ index register นะครับ คือตัว V แล้วก็ตัว Z นะครับ ตัวนี้ก็มันก็จะเหมือนกับตัวที่เป็น data register นะครับ data register ก็คือตัว D นะ เดี๋ยวผมย้อนไปนิดนึงพารามิเตอร์ที่เราใช้กันมาแล้วเนี่ยก็จะมีตัว x คือ input นะครับ y ก็คือ output m ก็คือ relay ช่วยภายในนะครับ t ก็คือ timer c ก็คือ counter นะครับ แล้วก็มีตัว D ก็คือ data register นะครับ เป็นตัว D นะครับที่ใช้ในการเก็บข้อมูลตัวเลขนะครับ ส่วนตัวที่จะมานำเสนอตัวนี้ก็คือ index register นะครับ ตัวนี้นี่อย่างที่บอกไปก็คือมันใช้งานเหมือนกับตัวตัวตัวนี้นะครับ ใช้งานเหมือนกับ data register นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ แต่นะครับแต่เขาบอกว่า แต่ตรงนี้นะเขาบอกว่าแต่ว่าพวกมันเนี่ยจะระบุนะครับ ระบุแล้วก็สามารถทำให้ ตัวจำนวนของ device หรือตัวเลขข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มันเปลี่ยนแปลงได้พูดถึงก็คือไอตัว device number นะครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ โดยที่เราจะต้องระบุที่เป็น special ตัวพวกนี้เข้าไปนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนค่าอุปกรณ์ สมมุติว่าเป็นอุปกรณ์ x นะครับผมผมต้องการเปลี่ยนค่า x เนี่ยนะครับจาก x ศูนย์เนี่ยให้ไปเป็น x ห้า x หก นะครับเงี้ยเราก็ใส่ว่า x ศูนย์เริ่มจาก x ศูนย์แล้วก็ใส่ index register ที่เราต้องการระบุไปนะครับ มันจะเริ่มจาก z ก่อน อันนี้ผมใช้ z ตัวที่ศูนย์นะอ่าอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเราเปลี่ยน z คือ index register นะครับปุ๊บเนี่ยตัว x นะครับตัว device ตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปตามตัว z นะครับอย่างกรณีเช่น อย่างกรณีเช่นนี้นะครับ ถ้า z ศูนย์เป็น ห้า มันก็คือ x ศูนย์บวกกับ ห้า ก็กลายเป็น x ห้า นะครับ ถ้า z ศูนย์เท่ากับ แปด นะครับ x ศูนย์บวกกับ แปด เป็น x แปด ไม่ใช่นะ x แปด ไม่มีนะ เรามีสูงสุดแค่ x เจ็ด เพราะฉะนั้นถ้า z ศูนย์เป็น แปด ก็จะกลายเป็น x สิบ แทนนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวค่อยไปลงลึกในรายละเอียดอีกทีหนึ่งทำให้พวกท่านทราบเข้าใจก่อนว่า index register ตรงนี้นะมันก็ทำหน้าที่เหมือนกับตัวคล้ายๆกับตัว data register แต่มันสามารถที่จะทำให้ Device number นะครับ หรือว่า numeric value ของตัวอุปกรณ์นั้นๆมันเปลี่ยนค่าได้นะครับ มันเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ เขาเอาไปใช้ในหลายกรณีนะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วจำนวนนะครับ number of index register มีเท่าไหร่ มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เขาบอกว่ามันมี index register มี สอง ตัวก็คือ V และก็ Z นะครับ ทั้ง V และ Z เนี่ย มันก็จะเริ่มจากตัว ศูนย์ นะครับ แล้วมันมีทั้งหมด สิบหก point นั่นก็หมายความว่าถ้าเป็น V ศูนย์ เนี่ย จะเป็น V ศูนย์ ถึง V เจ็ด นะครับ แล้วก็ Z ศูนย์ ถึง Z เจ็ด นะครับ รวมกันเป็น สิบหก point อ่ารวมกันเป็น สิบหก point นะ ทีนี้ถ้าเรามาดูโครงสร้างของมันในกรณีที่เป็น สิบหก บิตเนี่ย ในกรณีที่เป็น สิบหก บิตนะครับ ถ้าเป็น Z เนี่ย มันจะเป็น Z ศูนย์ ถึง Z เจ็ด นะครับ ได้ทั้งหมด แปด จุด ส่วน V เนี่ยก็จะเป็น V ศูนย์ ถึง V เจ็ด ได้ แปด จุดนะครับ ซึ่ง Z ศูนย์ จนถึง Z เจ็ด เนี่ย มันจะได้ มันจะจะ Z ตัวหนึ่งอ่ะ มันจะมีค่าเท่ากับ สิบหก บิตนะครับ ส่วน V อีกตัวหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ สิบหก บิตนะครับ ประมาณนี้เนะ Z ตัวหนึ่งนั่นก็หมายความว่าไอ้ Z ศูนย์ เนี่ย Z ศูนย์ เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สิบหก บิต อ่า สิบหก บิตนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ได้ทั้งหมด แปด จุดเลยนะครับ ส่วน V ก็เหมือนกันนะครับ V ศูนย์ V หนึ่ง V สอง เนี่ยอ่าอย่าง V ศูนย์ เนี่ยก็ใช้ได้ทั้งหมด สิบหก บิตเหมือนกัน ในกรณีที่เราต้องการใช้ สิบสอง บิตนะครับ ใน สิบสอง บิตเราไม่สามารถที่จะใช้ตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับ มันจะต้องเรียงกันระหว่าง Z กับ V นะครับ โดยที่ Z เนี่ยจะเป็นตัว order นะครับ low order side นะครับ low order side ก็คือด้านต่ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็น high order side คือด้านสูงนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าตัวนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ Z ศูนย์ นะครับ Z ศูนย์ Z หนึ่ง Z สอง Z สาม ไปเอ่อโทษทีนะครับ Z ศูนย์ นะครับ Z ศูนย์จุดหนึ่ง สองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหก จนถึงจุดสิบห้านะครับ แล้วก็ต่อด้วย V ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ไปเรื่อยๆนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อ Z ศูนย์ มันมี สิบหก บิตนะ V ศูนย์ ก็มี สิบหก บิต พอเอามารวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็น สามสิบสอง บิตนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการกำหนด สามสิบสอง บิต เราก็ใส่เริ่มจาก low ก่อนนะถ้าเราใส่ Z ศูนย์ อ่ามันแล้วเราก็ใช้เป็น double word เนี่ย มันจะเข้าใจเองว่า Z ศูนย์ แล้วต้องคู่กับ V ศูนย์ เองนะครับ โอเคนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ index register อันนี้เขาจะมีตัวอย่างให้ดูนะ ตัวอย่างในกรณีที่เป็น dmove นะครับ ถ้าเขาทำการ move ค่า สามร้อย ไปไว้ใน Z สอง นะครับ เพราะฉะนั้น สามร้อย ก็จะไปอยู่ใน Z สอง กับ V สอง ซึ่ง Z สอง เนี่ย ก็จะเริ่มเป็น Z สองจุดศูนย์ Z สองจุดหนึ่ง สิบหก บิตอะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ V สอง ก็เหมือนกัน V สองจุดศูนย์ V สองจุดหนึ่ง จนถึง V สองจุดสิบห้า นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วทีนี้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีเรื่องของ index device นะครับ ตรงนี้สำคัญเพราะว่า ตัว ตัวที่เป็น device ของเขาเนี่ย เขาบอกว่ามันใช้ได้ สาม กรณีนะครับ กรณีแรกที่เป็นฐาน สิบ นะครับ decimal ฐานฐาน สิบ เนี่ยก็จะใช้เป็น M S T C D R นะครับ K N M K N S แล้วก็ P คือ pointer นะ แล้วก็แล้วก็ K นะครับ เลขฐาน สิบ ตรงเนี้ยนะครับใช้ได้หมดเลย อันเนี้ยนับเหมือนเป็นเลขฐาน สิบ เลยนะครับ เลขฐาน สิบ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นโทษทีนะ ผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็นเลขฐาน สิบ เพราะฉะนั้นเขายกตัวอย่างนี้ครับ ถ้าเกิด วี ศูนย์ นะครับ วี ศูนย์ เท่ากับ ห้า แล้วเราไปกำหนดนะครับ ไปกำหนดว่า ดี ยี่สิบ วี ศูนย์ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ นะครับ บวกกับ วี ศูนย์ ก็คือ ยี่สิบ บวกกับ ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะได้เป็น ดี ยี่สิบห้า อ่า ดี ยี่สิบห้า นะ ถ้าเราใช้ วี ศูนย์ เท่ากับ ห้า เนี่ย ก็จะกลายเป็น ดี ยี่สิบห้า นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าจะใช้เป็นค่าคงที่อย่างเงี้ย เค สามสิบ วี ศูนย์ ถ้า วี ศูนย์ ของเราเป็น ห้า เนี่ย ก็จะกลายเป็น เค สามสิบห้า นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะง่ายนะครับ เรื่องของเลขฐาน สิบเนี่ยจะง่าย เพราะว่าเอาตัวมันนะครับ ตัวมันตัว device device number นะครับคูณบวกกับตัว index register เข้าไปนะครับ ก็จะได้ตามนั้น ส่วน device ที่เป็นฐาน แปด นะครับ ที่เป็นเลขฐานแปดเนี่ยก็จะมี x y k n x k n y เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็น ศูนย์ถึงเจ็ดนะ x ศูนย์จนถึง x เจ็ด y ศูนย์จนถึง y เจ็ด ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยเอ่อมันไม่มี y แปด มันไม่มี y เก้า มันไม่มีทั้ง y แปด y เก้า ถ้าในกรณีที่เรากำหนดว่า z หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ แปด เค แปด เนี่ย แล้วเราบอกว่า x ศูนย์ เค หนึ่ง เท่ากับว่า x ศูนย์ เค หนึ่ง เอ่อ z หนึ่ง นะครับ x ศูนย์ z หนึ่ง นะครับ z หนึ่ง เท่ากับ เค แปด นั่นก็หมายความว่า ศูนย์บวกแปด นะ x ศูนย์บวกแปด ก็จะเป็น x แปด ซึ่ง x แปด มันไม่มีนะครับ มันเป็นเลขฐาน เจ็ด เวลาที่เรากำหนดเป็น แปด เนี่ย ตรงนี้มันจะกลายเป็น สิบ แทนนะครับ เป็น x สิบ เนี่ยจะกลายเป็น x สิบ นะครับ เพราะว่า x แปด มันไม่มี มันจะเป็น x เจ็ด แล้วก็ x สิบ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว PLC ถ้าเราเขียนเป็น z z หนึ่ง เท่ากับ แปด ปุ๊บ มันจะเป็น x สิบ ให้เราเองโดยอัตโนมัติ อ่า อันนี้คือเลขฐาน แปด เพราะมันนับได้ทีละ แปด ค่าก็คือตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เจ็ด นะครับ ส่วนในกรณีที่เป็นเลขเอ่อ hexadecimal คือเลขฐาน สิบหก นะครับ เลขฐาน สิบหก โทษทีนะครับ เลขฐาน สิบหก ไล่ลงมาเลขฐาน สิบหก เนี่ยนะครับ เอ่อในกรณีเลขเลขฐาน สิบหก เนี่ย มันจะใช้เป็น h นะครับ h ก็คือเลขฐาน สิบหก นะ h เดียวเนี่ย สมมุติว่า วี ห้า เนี่ยเท่ากับ เค สามสิบ แล้วเราไปกำหนด h สามสิบ วี ห้า ปกติก็คือ สามสิบ ต้องบวกกับ ห้า เนอะแต่ว่า สามสิบ ตัวนี้เป็นค่า h คือเลขฐาน สิบหก ส่วน วี ห้า เนี่ยจะเป็นเลขฐาน สิบ นะครับ เพราะมันเป็น k นะ k สามสิบ เนี่ย วี ห้า เป็นเลข สามสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันได้มันจะเป็น h สี่ e นะครับ ซึ่งมันก็คือ h สามสิบ คูณกับ เค สาม เออบวกโทษทีนะ บวกกับ เค สามสิบ นั่นเอง ถ้าเราต้องการให้มันเป็นเลขฐาน สิบหก เราต้องกำหนดเลยนะครับว่า วี ห้า เท่ากับ h สาม สิบ พอเป็น H สามสิบ มันก็จะกลายเป็น H สามสิบ บวกกับ H สามสิบ ก็จะกลายเป็น หกสิบ H นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือเรื่องของ index register นะครับ device เนี่ยมันจะทำใน สาม รูปแบบนี้นะครับ เลขฐาน สิบ เลขฐาน แปด แล้วก็เลขฐาน สิบหก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับนะ โอเค จากตรงนี้ที่ผมอธิบายมามันอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมนะครับว่าเวลาที่เราจะใช้ index register เนี่ยโปรแกรมเขาจะเขียนยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรม จี เอฟ สอง กันครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม จี เอฟ Works สอง ขึ้นมานะครับ ผมก็เขียนโปรแกรมไว้ให้เราแล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลยเพราะว่าจะได้สะดวกนะครับ และง่ายแล้วก็มีความรวดเร็วนะครับ อันดับแรกในกรณีที่เป็นเลขฐาน แปด ก่อนนะ ผมจะใช้เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ แซด ศูนย์ อันดับแรกคือเราต้องเริ่มที่ Z นะ ไม่ใช่เริ่มที่ V นะครับ เพราะว่า Z เนี่ยมันจะเป็น low order นะครับ low order ก็คือต่ำที่สุด บิตต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะต้องเริ่มจาก แซด ศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ แซด ศูนย์ เอ่อ แซด ศูนย์ จนถึง แซด เจ็ด นะครับ ท่านเลือกได้เลยว่าท่านจะใช้ Z ตัวไหนนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะเป็น แซด ศูนย์ เหมือนผมเนี่ยนะ แต่ให้เริ่มจาก Z นะครับ อ่า แซด ศูนย์ แซด ห้า แซด เจ็ด แซด แปด ไม่มีนะ มันได้เป็น แซด ศูนย์ ถึง แซด เจ็ด เท่านั้นนะครับ เคสนี้ผมเริ่มจาก แซด ศูนย์ นะ ผมก็บอกว่า x z ศูนย์ เนี่ย ถ้า x z ศูนย์ ถ้าเรากด x z ศูนย์ เนี่ย มันจะทำให้ m ศูนย์ z ศูนย์ เนี่ยทำงาน พูดง่ายๆก็คือถ้า z เป็น ศูนย์ z ตัวนี้เท่ากับ ศูนย์ มันก็คือ x ศูนย์ บวก ศูนย์ ก็คือ x ศูนย์ บวกกับ m ศูนย์ ก็หมายความว่าถ้า x ผมกด x ศูนย์ m m ศูนย์ ผม on นะครับ ถ้า z ศูนย์ ผมเป็น หนึ่ง ก็คือ ศูนย์ บวก หนึ่ง ก็เป็น หนึ่ง x หนึ่ง นะครับ ก็จะทำให้ m หนึ่ง on นะครับ ถ้า z ศูนย์ ผมเป็น สอง ก็ ศูนย์ บวก สอง เป็น สอง นะครับ ก็เป็น x สอง ถ้ากด x สอง m สอง on อ่า ความหมายของผมเป็นแบบนี้นะ ทีนี้เราจะทำการเพิ่ม z ศูนย์ อย่างไรนะครับ ผมก็ทำแบบนี้นะครับ ผมเอา m แปดพัน เนี่ยเข้ามานะครับ โดยใช้คำสั่ง increment นะครับ increment z ศูนย์ มันก็หมายความว่า z ศูนย์ จะถูกบวกไปทีละหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า m แปดพัน ผมจะ on ตลอดเวลา นั่นก็หมายความว่าทุกๆหนึ่ง scan time นะครับ z ศูนย์ ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นทุกๆหนึ่ง scan time เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับ ก็หมายความว่าพอ PLC run ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปทีละหนึ่ง scan time นะครับ เพราะฉะนั้นค่าตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทีละหนึ่ง scan time นะครับ แล้วผมก็บอกว่าถ้ามันถ้า สิบ เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ z ศูนย์ เพราะ z ศูนย์ ตัวเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถูกต้องไหม ถ้าไอตัวเนี้ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ เนี่ย ผมก็จะทำให้มันเป็นศูนย์นะครับ เอาศูนย์เข้าไป มันก็จะเริ่มวนกลับมาอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเต็มที่ของมันก็คือ สิบ พอครบ สิบ ปุ๊บ มันก็จะกลับมาอ่านเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า อันนี้โปรแกรมผมก็จะเขียนมาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าเรากำหนดให้เป็น อันนี้เป็น สิบ นะ อ่า เป็น สิบ นั่นก็หมายความว่า เอ่อถ้าเป็น x x แปดนะครับ x แปด มันจะกลายเป็น x สิบ เลยนะครับเอ่อเป็นไป m แปด นะครับ แต่ x อ่ะเป็น x สิบนะประมาณนี้เราจะได้เห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ในกรณีเลขฐานสิบโหเลขฐานแปดนะครับ ตัวถัดไปเลขฐานสิบก็ไม่มีไม่มีประเด็น แต่ว่าผมก็ copy ข้างบนมานะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น m แทน ก็คือถ้าผมกด m หนึ่งร้อย ที่ Z หนึ่ง นะครับ แล้วก็ผมจะสั่งให้ m สองร้อย ที่ Z หนึ่ง ทำงานนะครับ ก็คือ m หนึ่งร้อย ทำงาน m สองร้อย ทำงาน m หนึ่งร้อยหนึ่ง ก็คือถ้า Z หนึ่ง เป็นหนึ่งเนี่ย m หนึ่งร้อยหนึ่ง ทำงาน m สองร้อยหนึ่ง ก็ทำงานนะครับ หลักการก็เหมือนกับข้างบน เพียงแต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็ผมใช้ เก้าสิบ ตัวนะครับ ผมใช้ที่ เก้าสิบ ตัว เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น m หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม ไปเรื่อยๆ จนถึง m หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เออ โทษที เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า นะนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ อันนี้คือเลขฐาน สิบ นะครับ ฐาน สิบ ฐาน สิบหก ผมไม่ทำให้ดูนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการนำไปใช้งานนะครับ อย่างบางคนที่ต้องการใช้เป็นการเก็บข้อมูล Data Logger อย่างง่ายนะครับ Data Logger อย่างง่ายเนี่ยทำยังไง โดยใช้ตัว Index Register อันนี้ผมก็จะจำลองมาให้ดูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ วิธีการจำลองของผมก็คือ ผมจะให้มันอัปเดตทุกๆเอ่อหนึ่ง millisec นะครับเนี่ย M แปดพันสิบสอง นะครับ ต้องไปดูว่ามันเท่าไหร่นะ M แปดพันสิบสอง แล้วถ้าผมกด M สามร้อย ถ้าผมกด M สามร้อย เนี่ยนะครับ มันก็จะ increment P ก็คือนับเพิ่มไปทีละหนึ่งนะครับหนึ่งรอบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแต้มที่ Z สอง นะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้กระพริบเท่าไหร่นะครับ Z สอง ก็จะเพิ่มเพิ่มไปทีละหนึ่งเพิ่มไปทีละหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า Z สอง เพิ่มไปทีละหนึ่งเนี่ย ผมก็บอกว่าเอางี้ทำถ้าเรากด M สามร้อย เนี่ย ก็จะให้ timer มันนับนะครับนับห้า ห้าสิบ วินาทีนะครับ ก็ว่ากันไปนะ นับปุ๊บ แล้วนับแบบจำค่าได้ด้วยนะอ่าแล้วผมก็ทำการ move ค่าที่มันนับเนี่ยนะครับ เอาไปไว้ใน ดี ศูนย์ Z สอง เห็นไหมครับ ดี ศูนย์ Z สอง ก็หมายความว่า Z สอง ผมเปลี่ยนค่าปุ๊บ มันจะถูกเก็บทุกๆเนี่ย M แปดศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ค่ามันก็จะถูกเก็บไว้ อันนี้ก็เปรียบเสมือนการจำลองนะครับว่าเราต้องการเก็บค่าระยะทุกๆ กี่วินาทีอย่างเงี้ยครับ เอามาเก็บไว้ใน D นะครับ แล้วใน D เราก็อาจจะไปแปลงเอาออกไปใช้งานเป็นเป็น data logger ของเรานะครับ อาจจะไปอยู่ในรูปของ Excel อะไรก็ว่าไป ซึ่งมันจะต้องใช้โปรแกรมเสริมอีกทีก็ว่าไปนะ แต่หลักการเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ให้เรารู้ว่าถ้าเราจะทำ data logger จาก PLC ง่ายๆเนี่ยให้ทำแบบนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยผมก็โม้มาเยอะแล้วนะครับอ่ะเรามาดูตัวแรกก่อนนะอ่าเดี๋ยวผม compile ก่อนนะครับ compile ปุ๊บนะครับ แล้วผมก็กด simulation นะครับ simulation แป๊บหนึ่ง โอเค ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันเริ่มมาจะนับไปจนถึง สิบ แล้วมันก็เกิดเป็นศูนย์ใหม่นะครับปึ๊บปึ๊บนับ เก้า ไปปึ๊บเป็นศูนย์ใหม่หมดเลย แสดงว่าทุกๆหนึ่ง scan time นะครับ มันก็จะนับ increment ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรง เอ็กซ์ ศูนย์ ของเรานะเอ่อถ้าผมให้ เอ็กซ์ ศูนย์ ผม on ปึ้งนะครับ เอ็ม ศูนย์ ก็ต้อง on นะครับ เห็นไหมจะเห็นว่า M เอ็กซ์ ศูนย์ on ปุ๊บเนี่ย เอ็ม ศูนย์ มันจะ on ตามอะไรครับ ตาม scan time นั่นเอง เห็นไหมครับอ่าทุกๆ scan time มันก็จะไป ทีนี้เราก็มาดู device ของเรานะครับ เป็น เอ็ม ศูนย์ นะเห็นไหมครับ เอ็ม ศูนย์ ก็ติดนะครับ เอ็ม ศูนย์ ก็ติด แต่เราก็จะเห็นว่ามันจะติดทุกๆหนึ่ง scan time ทีนี้ถ้าผมเปลี่ยนมาเป็น เอ็ม หนึ่ง นะ เอ็ม หนึ่ง ปึ๊บ เอ็ม หนึ่ง ผมกด on ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอ็ม ศูนย์ เอ็ม หนึ่ง ก็ on ด้วยนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนมาเป็น x เอ่อ เอ็กซ์ สาม นะครับ ให้มัน on ปุ๊บ เอ็ม สาม ก็ต้อง on ด้วย อ่า เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ สิบ นะ เอ็กซ์ สิบ ผม on ฟึบ ตรงนี้จะต้องเป็น แปด อ่า เห็นไหมครับ เอ็ม แปด เพราะว่ามันนับ แปด รอบ เอ็ม แปด นะ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ สิบเอ็ด อ่า ปึ๊บ ก็จะต้องเป็น เอ็ม เก้า ไล่ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ โอเคนะ ก็ในส่วนของฐาน แปด ก็ประมาณนี้นะครับ ให้รู้ว่าถ้าเป็น x เป็น y ที่เป็นเลขฐาน แปด เนี่ย ถ้าท่านใช้เป็น แปด นะครับ เป็น แปด เมื่อไหร่เนี่ย มันจะไม่นับเป็น เอ็กซ์ แปด ให้ เพราะ เอ็กซ์ แปด มันไม่มี มันจะกลายเป็น เอ็กซ์ สิบ แทนนะครับ ส่วนเลขฐาน สิบ อ่า เรามาดูเลขฐาน สิบ ไปนะครับ เลขฐาน สิบ เนี่ย ผมก็จะใช้ เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อย ก็ไปที่ เอ็ม สองร้อย นะครับ ตัวนี้ให้นับไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้มันก็นับไปเรื่อยๆของมันอยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้มันก็นับของมันไปเรื่อยเปื่อยของมันไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำการ เอ็ม หนึ่งร้อย นะ เอ็ม หนึ่งร้อย อันนี้ผมก็เอา เอ็ม หนึ่งร้อย enter เข้ามา แล้วผมก็บอกว่าถ้า เอ็ม หนึ่งร้อย ผมทำงาน เอ็ม สองร้อย ผมก็จะต้องทำงานด้วยนะ เอ็ม หนึ่งร้อย on ปึ้งครับ เห็นไหมครับ เอ็ม หนึ่งร้อย ผม on นะครับ เอ็ม สองร้อย ผมยังไม่ on เพราะอะไรครับ มันยังนับไม่ถึง อ่า พอมันนับถึงปุ๊บ มันก็จะติดนะครับ อ่า ผมให้เป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ก็แล้วกัน ถ้า เอ็ม หนึ่งร้อยห้า on เอ็ม สองร้อยห้า ก็ต้อง on นะครับ อ่าปึ๊บ เนี่ย ต่อแล้ว ตอนนี้มันก็ต้อง run ไปจนถึง เอ็ม สองร้อยห้า มันถึงจะมาติดให้เรานะครับ เพราะมันนับเป็นทีละ scan time นะครับ อ่า ติดให้แล้วนะ มันก็จะมี delay นิดนึง เพราะว่าเราทำการนับไปทีละหนึ่ง scan time นะครับ หลักการก็ประมาณนี้นะครับ หลักการก็จะประมาณนี้ ทีนี้การเอาไปใช้งานนะครับ ในกรณีนี้ผมจะให้มันกระพริบทุกทุกทุก ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ อัปเดตทุกๆ เท่านี้นะครับ โดยที่ผมจะไปดู D นะครับ ดี ศูนย์ ของผมนะ ดี ศูนย์ ของผม enter ปุ๊บ ตอนนี้ ดี ศูนย์ ของผมยังเป็นเป็นศูนย์อยู่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่กด timer ผมก็ยังไม่ทำงาน ถ้าผมกด เอ็ม สามร้อย เมื่อไหร่นะครับ ดี ศูนย์ ผมจะขยับอ่ะผมกดแล้วนะ เอ็ม สามร้อย ผมกดปุ๊บ เห็นไหมครับอ่า ดี ศูนย์ ผมก็จะขยับไปเรื่อยๆปึ๊ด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 เนี่ย มันเริ่มเก็บข้อมูลนะครับ อย่างเงี้ย data logger นะครับอ่าไปดูที่ D D สี่สิบก็แล้วกันอ่ามาแล้วเห็นไหมปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอ่าดู D หนึ่งร้อยอ่ะ D อ่าแปดสิบอ่ะนะครับไล่มาแล้วปึ๊ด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 เห็นไหมครับ มันจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ข้อมูลมันก็จะถูกเก็บนี่คือตัวเลขที่เราได้นะครับตัวเลขที่เราได้จะได้จากเซ็นเซอร์ได้จากอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้เป็น Data Logger ของท่านได้นะครับ หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองนำไปนะครับ ใช้แล้วก็ลองศึกษาดูนะครับ ซึ่งโปรแกรมนะครับที่เราต้องการเปลี่ยนค่า device อย่างเงี้ยนะครับ มันจะถูกใช้บ่อยมากกับตัว Index Register นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้งาน Index Register นะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ